สวัสดีค่ะ พบกับวนิชานะคะ วันนี้นะคะทางศูนย์ของเราค่ะ มีเรื่องตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ ตื่นเต้นไปกับลูกค้าของเราด้วยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยค่ะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยค่ะตามคำแนะนำใช้ระยะเวลาแบบไม่นานเลยนะคะค่ะ อยู่ในช่วง 1 เดือนเนี่ยค่ะ แต่ก่อน 1 เดือนก็คือสามารถไปทำงานได้แล้วชื่อคุณศักดิ์ค่ะเนาะเดี๋ยวเราให้ฟังคร่าวๆเลยก่อนที่จะไปชมรีวิวหรือว่าไปฟังจากปากคุณศักดิ์เองเลยว่าดีขึ้นแบบไหนนะคะค่ะคุณศักดิ์เนี่ยค่ะเป็นชาวไร่ค่ะอยู่ชัยภูมิค่ะ แล้วก็ชาวไร่ก็จะต้องขับรถไถเนาะค่ะ ค่ะคุณศักดิ์บอกว่าขับรถไถตั้งแต่เป็นเด็กน้อยค่ะตั้งแต่เป็นเด็กน้อยขับมาเรื่อยๆค่ะเริ่มจากการปวดเอวแล้วก็ปวดก้นนะคะปวดตรงสะโพกปวดก้นย้อยปวดก้นย้อยแล้วก็เดินมันก็ขัดๆค่ะแล้วก็ทานยาแก้ปวดเรื่อยมานะคะก็คือหาหมอนวดแล้วก็ทานยาอยู่เรื่อยๆค่ะพอหลังจากนั้นแล้วมันก็ไม่หายค่ะเป็นมากขึ้นมากขึ้นอยู่เรื่อยๆตอนที่มาเจอเรานะคะปรึกษาที่ศูนย์เนี่ยค่ะคุณศักดิ์เนี่ยเดินไม่ค่อยจะไหวแล้วอะค่ะเหมือนว่าขาเริ่มจะอ่อนแรงเพียง1เดือนเนี่ยค่ะอาการที่เป็นเนี่ยพอหลังจากทานแล้วเนี่ยค่ะอาการดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆช่วงสั้นๆนะคะที่วนิชาเนี่ยค่ะได้ไปสัมภาษณ์มาค่ะอยากให้ลองฟังคลิปดูนะคะ
ผมเป็นคนเฮ็ดเป็นชาวไร่ครับ ขับรถไถตั้งแต่เด็กน้อยครับ
อ๋อ
ปวดหลังครับปวดหลังปวดหลายปวดลงไปฮอดสะโพกก้นกบครับลงไปถึงสะโพกจนชาไปถึงขาครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปหาหมอประจำนะครับไปหาหมอแต่บ่เซา ปวดมาโดนแล้วครับ กินกล่องนี่ครับ มันก็หายปวดครับแล้วก็เทศให้ผมไปเฮ็ดงานได้ สะดวกสบายแล้วก็บ่ปวดบ่ทรมานนะครับตอนนี้ทำงานสบายแล้วครับเดินเหินสะดวกขี่รถ นั่งรถขับรถสบายแล้วครับบ่มีอาการปวดครับ
ฟังให้ผลิตภัณฑ์ ดิ-ออฟฟิตเนี่ยค่ะมาช่วยอะไรได้บ้างค่ะมาช่วยในเรื่องของ1ลดอาการปวดได้แน่นอนค่ะเพราะว่าการปวดของ ตรงก้นย้อยหรือว่าลามไปจนเอวปวดหลายๆที่เนี่ยค่ะมันสืบเนื่องมาจากการที่กล้ามเนื้อตรงที่เรานั่งทับนานๆเนี่ยค่ะกล้ามเนื้อพิริฟอร์มิสนะคะที่มันมีความผิดปกติซึ่งเรานั่งกดทับนานๆหรือว่าคนที่ยืนนานๆเนี่ยค่ะการหดและการคลายของกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะผิดปกติไปทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยเกิดอักเสบค่ะรอบๆนั้นค่ะกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเนื้อเยื่อเนี่ยค่ะเกิดอักเสบก็จะส่งผลให้เรามีอาการปวดขึ้นมาได้ค่ะทันทีที่สารสกัดธรรมชาติเนี่ยค่ะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบได้เนี่ยค่ะก็จะเป็นการลดการปวดได้เป็นอย่างดีนะคะ2ค่ะเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยค่ะเกิดความผิดปกติก็คือบีบรัดที่ผิดปกติจนไปบีบรัดเอาเส้นประสาทเนี่ยค่ะ สารสกัดธรรมชาตินี้ไปช่วยในเรื่องคลายกล้ามเนื้อ คลายความหดเกร็งค่ะ แล้วก็ให้ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นได้เป็นอย่างดีนะคะค่ะ แล้วที่สำคัญเลยสารสกัดธรรมชาติทั้ง 14 ชนิดเนี่ยช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายสมอง ผ่อนคลายสายตา ลดอาการเมื่อยล้าค่ะ อ่อนเพลียค่ะ อยากแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มีอาการในเรื่องของกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท หรือว่าปวดคอบ่าไหล่อะค่ะ ที่เรียกทั่วๆไปว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมแต่จริงๆออฟฟิศซินโดรมเนี่ยค่ะหลายท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นได้เฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศเท่านั้นไม่ใช่นะคะ เกิดได้จากวัยทำงานนะคะ ที่เราใช้อวัยวะหรือว่าแขนขา ตรงนั้นนะคะมัดกล้ามเนื้อนั้นๆนะคะใช้ระยะเวลาที่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกัน ก็ทำให้การหดเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยผิดปกติสำหรับวันนี้นะคะ ไปพบกับคำบอกเล่าของคุณศักดิ์ที่ทานดิ-ออฟฟิตแล้วได้รับผลลัพธ์ที่ประทับใจมากๆนะคะ หลังจากดูจบแล้วนะคะโทรเข้ามาเลยค่ะ ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ สายตรงวนิชารับสายเองค่ะ รับคำแนะนำแล้วก็ รับรสการทานที่เหมาะสมกับอาการของท่านค่ะ